ครับเราจะปล่อยว่าวนะครับ ทั้งถ่ายวิดีโอด้วยทั้ง เอา
โอ้ยจะปล่อยไงเนี่ย
อย่างนั้นแหละปล่อยอย่างนั้นเลยจับไปอย่างนั้นเลย
เอ้า
ปล่อยแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ครับวิ่งแบบไม่ใส่หางนะครับ นี่ครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ขึ้นอยู่นะครับ แบบไม่ใส่หางเลย อาจจะแข็งหน่อยแข็งมากเลย แข็งโป๊กเลยนะครับ นะครับดูครับขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้แบบไม่ใส่หางนะครับว่าวขนาด6 เมตรนะครับ ไปแล้วไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับขอโทษนะถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ อัดวิดีโออยู่นะครับ ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับ ผ่านเรียบร้อยนะครับ
รับแต่หางอ่ะป้ารับหางอ่ะ
ปล่อยลงปล่อยลงไปลงเลยไปลงเลย
ลงเลย
ไปลงเลย
เออ
เออลงนิ่มมากครับโอ้ขึ้นผ่านเรียบร้อยแล้วครับน้องๆพอดีมันไม่มีลมนะครับ
มาแค่นี้ครับ
มันไม่มีลมนะก็เลยต้องขออภัยน้องๆด้วยนะว่ามันไม่มีลมเราก็เลย ไม่สามารถที่จะปล่อยให้มันค้าง อยู่นานนะลมไม่มีเลยนะครับ ก็ ขึ้นดูอาการเฉยๆก็ผ่านเรียบร้อยนะครับ ขึ้นดีมาก จากที่ดูด้วยสายตานะครับ เพียงคร่าวๆนะ
เอาให้มันไปทางลมไม่ไปนั่นนี่เดียว
นี่นะ
ไปมันเปลี่ยนทิศแล้ว
เอาจัดไปฮะอีกรอบอ่ะ ดูวิ่งลิ้นห้อยนะครับไอ้ได้วิ่งอีกรอบก็ได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงมัดไม้ก่อน
มันจะได้
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะ ผ่านไหมน้องๆคิดว่าผ่านไหมจากเห็นเมื่อกี้นะครับ ผู้ชมด้วยนะครับ
ผ่านแล้วงามอยู่
โอเคนะครับ
ผ่านขึ้นสง่าอยู่